ได้นาฬิกาใหม่มา หนึ่งตัวเด้อ สภาพนี้ยังงามเลยนี่ โอ้ยยังเอี่ยมเลย สภาพนี้บักเคยแกะ ไม่เคยแกะเนาะ เรามาชำแหละกันเลย เรามาชำแหละกันเลยเด้อ คลิปยาวๆเลยครับผมมาตัดแล้วเด้อเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ยิงขึ้นอีกหน่อย หันก่อนเนี่ย ก็แล้วมากัน อีหน่อโอ้อีแก คิดว่าจะบักเกะนี่แหละ อุ้ยแกะยากขนาด ถอดน็อตออกมาแล้วเด้อครับ น็อตหลุดแล้วเด้อ นี่วันที่มันมีวันที่เด้อ มีบอกวันที่เลย โบราณมากเลยเนี่ย สภาพยังเอี่ยม สภาพไม่เคยรื้อนะครับทุกคน นี่ เครื่องประมาณนี้ โอ้เสียงดัง ดังดีครับผมแต่ว่ายังมาเดิน รอแกะ รอรื้อนะครับ รอรื้อนะจ๊ะทุกคนครับ นี่หน้าแต่ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนครับเนี่ยโอ้ยังเอี่ยมเลย สภาพ อย่างงามเดี๋ยวต้องล้าง สภาพนี้ต้องล้างครับผม ล้างระบบดีแน่นอนล้างไม่ต้องทำอย่างมันมากมาย เดี๋ยวรอกำเด้อ เอาอีดีกว่าผมจะมาล้าง ลองแค่ปัดฝุ่นพอก่อน เดี๋ยวหูเลี่ยง สองเครื่องที่ผมซื้อมา700นะถูกกว่าทุกคน สองเครื่องไม่ได้มาเครื่องเดียวแต่ว่าได้ กล่องนี้มา แถมมาตัวหนึ่ง สรุปแล้วตัวนี้700แถมกล่องมาหนึ่งอัน กล่องนาฬิกานะ แต่เครื่องน้อยมามี เครื่องในไม่มี จะเดินหรือเปล่า แต่ตัวนี้ถ้ามันบัดตรงนะเอาวางบัดได้ระดับน้ำมันนะมันมาเดินนะเนี่ย ตัวนี้มันจะมีแก้มปูดิ้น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 เนี่ยตัวนี้มันจะดิ้น เนี่ย มันก็ทุกคน เดี๋ยวอย่าปัดฝุ่นดู ปัดฝุ่นแล้วซอยเลยซอยแท่นเหมือนเดิมเลย รุ่นนี้มันน่าจะไม่ได้ตั้ง แก้มปูนะน่าจะซอยแบบแม็กแล้วก็ มีบางรุ่นมันต้องตั้งตัวนี้ให้มันได้ศูนย์ได้ระยะมัน ทีนี้แต่รุ่นนี้มันต้องได้ตั้งซอยมันจะมีตัวล็อกอยู่ ปัดเอาละ เดี๋ยวสหายน้ำมันหยอดหน่อยหนึง มาเด้อทุกคนเด้อมาขอปรับมุมกล้องหน่อยหนึ่ง ปัดเด้อ ขอหยอดน้ำมันนี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวใส่กลับที่เดิมเลย จะยอดตามจุดนี้เนอะครับเนี่ยจุดสลักมันนี่นะ จุดแกนมันนี่นะ แค่จิ้มจิ้มกับพอละ สภาพการใช้งานน่าจะบักคุ้งมันนัก บางตัวตัวนี้มันจะซึกหล่อไปเลยครับเนี่ยมันจะเป็นหูมันจะรวมๆอันนี้ยังบรวมเลย ยังแน่นเปี้ยโอ้แน่นเปี้ย ผ่านก็ครับเนี่ย ยอดตามนี้เนอะนี่นะสลักมานี่เนอะ แต่เบาๆนะครับสปริงบางตัวมัน บอบบางมาจะหักได้นะ ข้อพับต่างๆครับหยอดไปเลย โอเคพอแค่นี้พอ เดี๋ยวกลับมาดูครับขอพักสักครู่เด้อ ประกอบก้อยเสร็จแล้วเด้อครับเดี๋ยวใส่เข็มลอง มาใส่หน้าปอดเด้อ ใส่เข็มใส่ไงก็สภาพที่บอกเคยแกะมาเจ้าเนี่ย ยังใหม่ยังกิ๊บอยู่เนี่ยหอยแกะบ่มี ใส่อย่างเงี้ย สภาพไม่เคยแกะ เอ๊ะมันอย่ามาเข้าเนี่ยเข้านี่นั่นเลยฮะม้อยอยู่เนาะ ไม่ได้เข้าสักรอบสองรอบเนี่ยมัน ลื่นพืดปัด มาใส่กับมาได้แฮม จะดิ้น เอ๊ะใส่ยาก ใส่ยากใส่เย็นเหลือเกิน มันม้อยอยู่แก ฟิตเปี้ยนะ ฟิตเปี้ยเลย พอแค่นี้พอ ใส่เข็มสั้นประมาณ3 โมงนะเมื่อกี้ นี่เป็นการหา เวลา ใส่กลับด้านนะครับ นาฬิกาแบบนี้มันต้องใส่ให้ถูกเลยครับ นี่ เดี๋ยวดูสิ แน่นแหละดังแล้วดังแล้วดังแล้ว4 โมงดัง4 รอบไหม2 3 4โอ้เป๊ะเลย ครึ่งชั่วโมงดังเตี้ย รอบนี้5 โมงแล้วครับนี่ผมกล้องมันจะกลับกันเด้อ5 โมง5 รอบนะ แน่ เน็ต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  เดี๋ยวลองไปตั้งดูจะเดินมาเดิน มาแล้วครับตั้งมาแล้วเด้อจะใส่ลูกตุ้มดูด้วยว่ามันจะเดินก็บ่เดิน ลูกตุ้มต้องตรงสีแดงด้วยถ้าเพื่อนถ้าจะบะหอนเนี่ยมันมีตุ่มตุ่มลุ่ม มีปุ่ม ต้องได้ระดับน้ำเด้อทุกคนครับ ต้องได้ระดับน้ำนะครับ เดินไหมครับ แกว่งดู แกว่งเบาๆ5 นาทีบายุทธถือว่าใช้ได้ อ่ะมาเดินว่ะ ไม่เดินครับทุกคนครับไม่เดินครับ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า เอียงแก หนุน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  อย่างมันหนุน หอนก็ได้ เดินจะเดินแชะ มันใหม่เนาะมันไม่ได้เดินมันหลับมาเมินละ น่าจะเดินแล้วนะครับทุกคนครับ เกินชั่วโมงจะดังเตี้ยงเนอะ รอดูจะดังมาดัง เก็บเกินชั่วโมงแล้ว ผมจะมาใส่หน้าปอเตอร์นี่นะ คลิปตอนนี้โอ้10 กว่านาทีแล้ว เหมือนมันจะแจ๊ะแจ๊ะเฟียง ไม่ได้สูนมันแค่ว่ามันบัลลื่น ต้องออกมาล้าง แต่ก็น่าจะ เดินแล้วนะ หลับมาเมินแล้วเนาะ มันหลับมาเมินแล้วมันแข้งมันสึ่งอยู่แก มันบอกให้เดินได้แก รอสักครู่เดี๋ยวดังแน่นอนปังหนึ่งรอบ ครึ่งชั่วโมงดังเดียวรอบเดียว ครั้งเดียว ถ้าเป็นชั่วโมงก็ดังตาม ครั้งชั่วโมง 6 โมงก็ดังหกรอบ แน่ ดังไปละหนึ่งรอบ นี่จะหยุด เอา รอพอมันจะดังออก 6 โมง หกรอบ น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวลองประกอบแล้วเจ็ดเจ็ดแรงแรงห้อยดู แน่ 6 โมง ไม่ค่อยดังเลย มันดังเหมือน แกสมอนะแกสมอนั้นดังขนาดปังปังปังดังก้องกลางวันขนาด โอเคครับ จบแค่นี้เนอะ เดี๋ยวอย่ารอประกอบและเจ็ดเจ็ดแขวนห้อยดูว่ามันจะ เดินไป ได้กี่วัน จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ